แมนยูเปิดโต๊ะเจรจาตัวรุกเชลซี ปืนใหญ่เร่งคว้าปีกใหม่เสริมแนวรุก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่า ได้เปิดการเจรจากับเอเย่นต์ของคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู แนวรุกชาวฝรั่งเศสของเชลซี ที่ต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะยังเหลือสัญญากับสิงห์บลูถึงปี 2029 แต่เอ็นกุนกูไม่พอใจกับโอกาสลงสนามที่จำกัด โดยฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 9 นัด ทำได้ 3 ประตู ส่วนใหญ่ได้ลงเล่นในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีก เชลซีอาจพิจารณาปล่อยนักเตะหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม เนื่องจากต้องการปรับสมดุลทีมและการเงิน แมนยูจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้ ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์และตลาดหน้าหนาวรอบปีที่แล้ว อาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอราว 70 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวโรดริโกปีกตัวจี๊ดของเรอัลมาดริด โรดริโกกลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับทัพปืนใหญ่อีกครั้ง สื่ออังกฤษเผยว่า เดอะกันเนอร์อาจตัดสินใจขายกาเบรียลมาติเนลลี่ให้กับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเพื่อเปิดทางและระดมทุนทุ่มซื้อตัวโรดริโก ยกระดับแผงแนวรุกของมิเกล อาร์เตตา ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดอาจยอมปล่อยโรดริโกหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม หลังจากการเข้ามาของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ และเอนดริก ซึ่งเพิ่มการแข่งขันในแดนหน้าอย่างมาก อาร์เซนอลร่วมวงล่าตัว บาโคล่า ปีกความเร็วสูงของ PSG บาโคล่า ปีกวัย 22 ปีของปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายร้อนของตลาดซัมเมอร์นี้ โดยล่าสุดอาร์เซนอลได้ร่วมวงแย่งลายเซ็นแข้งรายนี้ร่วมกับลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิก ทางอาร์เซนอลเร่งหาตัวรุกริมเส้นโดยด่วนในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยแผนหลักของปืนใหญ่ คือการปล่อยตัวผู้เล่นอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่เพื่อเปิดทางให้กับบาโคล่าย้ายเข้ามาเติมความสดใหม่ในเกมริมเส้น มาลุ้นกันว่าอาร์เซนอลจะได้ใครมาร่วมทีมระหว่างโรดริโกและบาโคล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ